สวัสดีเจ้า MT 13น้องชื่อน้องเมย์เจ้า ณัฐพัชร พงษ์ประพันธ์ ฝากเนื้อฝากตัวโตยเนื้อเจ้า ยินดีจัดหนักเจ้า
ได้รับตำแหน่งขวัญใจเชียงใหม่ ในค่ำคืนนี้ ได้แก่หมายเลข MT13 ณัฐพัชร พงษ์ประพันธ์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับ MT13 นะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่คือผู้ที่ได้รับตำแหน่งขวัญใจเชียงใหม่นะคะ ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท พร้อมกับสายสะพาย และก็ถ้วยรางวัลประจำตำแหน่ง พร้อมกับรางวัลตั๋วเครื่องบินกรุงเทพเกาะสมุยนะคะจำนวน 2 ที่นั่งมูลค่า 25,000 บาทจากบางกอกแอร์เวย์สค่ะ
ซึ่งตำแหน่งขวัญใจเชียงใหม่ในค่ำคืนนี้นะครับก็ตัดสินจากดอกไม้นะครับที่คุณผู้ชมที่มางานกาล่าไนท์นั้นได้ส่งมอบให้กับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยนะครับและเธอก็ได้รางวัลพิเศษในค่ำคืนนี้นะครับ และช่วงนี้ก็ยังมีเงินรางวัลนะครับมอบให้กับขวัญใจเชียงใหม่ด้วยครับ
ค่ะ รวมไปถึงตั๋วเครื่องบินนะคะกรุงเทพเกาะสมุยนะคะ2ที่นั่งค่ะมูลค่า 25,000 บาทจากบางกอกแอร์เวย์สนะคะขอแสดงความยินดีด้วยและขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
MT13 ณัฐพัชร พงษ์ประพันธ์ขวัญใจเชียงใหม่ครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะคงจะได้เรียนเชิญบุคคลสำคัญร่วมบันทึกภาพด้านบนเวทีนะคะ
ขอขอบคุณนะครับ
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะคะทางด้านของท่านอุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิรวุฒิวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์